วันนี้เราจะมาดูสูตรนิเคอิ ยี่สิบ รอบ หลุด สอง รอบ ลองทำตามดูแล้วก็เอาไปวิ่งรูดได้ มาดูไปพร้อมกันเลย หน่วยล่างบวกสิบล่าง เท่ากับ เจ็ด เท่ากับ เจ็ด นับถอยหลังก็เป็น หก เจ็ด แปด เข้า หก เข้า แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เข้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เข้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม เข้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า ศูนย์ เข้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง เข้า สอง เข้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม อันนี้หลุด สี่ สาม สี่ ห้า เข้า ห้า หก ห้า หก เจ็ด เข้า ห้า เข้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า เข้า เจ็ด เข้า เจ็ด เข้า แปด หก เจ็ด หก เจ็ด แปด เข้า หก ห้า สี่ ห้า หก เข้า ห้า หก ห้า หก เจ็ด เข้า ห้า เข้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เข้า หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เก้า เข้า เจ็ด เข้า แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เข้า แปด เข้า เก้า เข้า ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า อันนี้หลุด ศูนย์ หนึ่ง สอง เข้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เข้า ห้า สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆ ลองเอาไปวิ่งไปรูดดู เข้าทุกงวด เอ่อ ไม่ใช่เข้าทุกงวด เช้าบ่าย อันนี้เช้า อันนี้บ่าย อันนี้นับไปแล้ว ยี่สิบ รอบ หลุด สอง รอบ ที่เหลือเข้าหมด ลองทำตามดูได้